พญานาคราชนะคะ เพื่อนๆพญานาคราชนะคะ เป็นบอนที่มีลวดลายที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆ ราคาก็ไม่ได้แรงอะไรนะคะ ทุกคนจับต้องได้นะคะ เพื่อนๆ ต้นเล็กก็ไม่กี่บาทนะคะ100 กว่าบาทหรือบางที่ขายถูกกว่านั้นก็มีนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่ปุ้ยซื้อมานานมากๆแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ได้ลูกอยู่ประมาณ2ต้นแล้วเนาะ หากเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เลี้ยงไปนานๆเข้านะคะ น้องจะมีงอนโผล่มาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ คือแบบสวยมากอะค่ะ เพื่อนๆ คิดไม่ผิดเลยค่ะ ที่ซื้อมาไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ เพื่อนๆ ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นใบล่าสุดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะเพิ่งกลางเมื่อวานนะคะ เนี่ย น้องก็มีหงอนเช่นเคยค่ะ ต้นเดียวกับต้นแม่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆ สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็เลยเก็บมาฝากกันนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีติดไว้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต้นเล็กๆอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ทุกคน ต้นน้อยๆอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เลี้ยงไปเรื่อยๆนี่นะ เพื่อนๆนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ว้าวมากนะคะ เพื่อนๆว้าวมาก นี่นะคะ ใบไม่ธรรมดานะคะ ใหญ่นะ นี่นะ ใหญ่กับมือปุ้ยอีกนะ นี่นะ เลี้ยงนอกตู้ เลี้ยงนอกตู้ก็เลี้ยงได้แบบงามๆสบายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งชอบแดดด้วยค่ะ ก็ปุ้ยเอาเขาไปไว้ตรงที่มีแดดแรงเนาะ ใบไหม้ค่ะทุกคนดู ก็เลยต้องเก็บน้องเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าปุ้ยไม่ได้กางสแลนไว้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆสวยงาม อดโชว์ไม่ได้ค่ะทุกคน บอนก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ แต่ว่าอยากโชว์เพื่อนๆบ้างนะคะกำลังสะสมอยู่ค่ะทุกคน นี่นะ ในกระถางนี้มีอยู่2ต้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นแม่1ต้นแล้วก็ต้นลูก1ต้นนะคะ สวยงามจริงเลย น่ารักตะมุตะมิค่ะ นี่ก็เป็นต้นลูกนะคะเนี่ย ก็มีสีสันที่สวยแล้วใบแข็งแรงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ รากยังไม่ได้ทะลุดินเนาะก็เลยยังไม่เปลี่ยน นี่นะคะ เก็บมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ อยากโชว์ค่ะ อยากโชว์ นี่นะคะ นี่จะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่อุ้ยจำผิดค่ะเพื่อนๆค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ บับเบิ้ลนะคะ บับเบิ้ล ซื้อมาช่วงราคาแพงนะคะเพื่อนๆ ต้นละ300นะคะนี่ ตอนที่เห็น ช่วงนั้นบอนกำลังแบบเป็นกระแสนะคะ ปุ้ยก็ไม่อยากตกกระแสที่สิคะ ก็เลยต้องซื้อมาค่ะเนี่ย เป็นกระแสเข้าไปด้วย แต่ซื้อมาก็ไม่ได้ผิดหวังนะคะ เพื่อนๆก็ชอบอะเนาะ นี่ ค่ะ คลิปนี้ก็จอดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ